ทริปนี้เราจะไปกอเซโลอยู่แม่ฮ่องสอนกันนะครับอยู่แม่ฮ่องสอนตอนใต้ ทริปนี้ก็ลุยเดี่ยวเหมือนเคย จองตั๋วรถทัวร์ไปแม่เสลียงไม่ได้เต็มหมด เลยต้องไปเริ่มต้นกันที่แม่สอดกัน ตีห้าเราก็มาถึงขนส่งแม่สอดนะฮะรถทัวร์ส่วนใหญ่ก็เข้าช่วงนี้เยอะกันอยู่ รถสองแถวสีส้มๆนี่แหละครับที่เราจะเดินทางต่อไปเป็นรถสองแถวไปแม่เสลียง นี่เป็นเที่ยวแรกด้วย รอช้าอะไรล่ะก็โหนไปสิครับ ระยะทางก็ไกลอยู่ รถวิ่งไปทางอำเภอท่าสองยางจุดหมายที่เราจะลงคืออำเภอสบเมย ใช้เวลาสักห้าชั่วโมง นั่งรถห้าชั่วโมงบนรถสองแถวอย่างฮาเลยครับทำไปได้ถ้าไม่รักกันจริงกับการท่องเที่ยวแบบนี้ มีด่านทหารคอยตรวจดูเป็นระยะนะฮะขอตรวจบัตรเช็คบัตร บนรถเกินครึ่งก็ถือพาสปอร์ตซะส่วนใหญ่นะฮะ เกือบเที่ยงเราก็มาถึงสบเมยจุดนี้เป็นจุดนัดพบที่เราจะขึ้นรถต่อไปกอเซโล เราเตรียมหาเสบียงกันได้ที่นี่เลยนะครับ หมูสดไข่ไก่ร้านนี้มีไก่ย่างก็มีนะฮะ ที่สำคัญก็มีเซเว่นเลย ซื้อหมดครบที่นี่ได้เลย ได้เวลานัดหมายบ่ายโมงก็มาเจอคนที่จะพาเราขึ้นกอเซโลกันนะฮะ ก็รถคันนี้ครับที่จะพาเราขึ้น เราดูจากในเฟซเห็นว่าคนเดียวก็เที่ยวได้รวมๆกันไปไม่ต้องเหมารถนะฮะ เขาคิดหัวละ หนึ่งพัน เป็นค่าเดินทางไปกลับ เขาชื่อพี่กบ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ ได้เวลาบ่ายกว่าๆก็ออกเดินทางล้อหมุน Let's go เส้นทางที่จะไปแกบอกว่าเป็นเส้นทางที่ฝุ่นน้อยหน่อยแต่อาจจะใช้เวลามากขึ้นอีกนิดนึง เราจะเดินทางไปทางแม่สามแลบนะฮะถนนดีหน่อยจุดหมายปลายทางคือม่อนเดียวดายที่กอเซโล เส้นทางจากสบเมยไปถึงแม่สามแลบเนี่ยถนนลาดยางอย่างดีนะฮะตลอด พอถึงแม่สามแลบขับเลียบแม่น้ำสารวินไปสักหน่อยก็จะเป็นทางขึ้นเขาถนนก็จะเป็นลูกรังสภาพก็ใช้ได้อยู่นะครับเขย่ากันไปบ้างแต่ถือว่าโอเคนะขับไปเรื่อยๆช่วงบ่ายๆไม่ค่อยมีรถวิ่งสวนกลับมา พี่คนขับชื่อพี่สาครนะฮะ แกขับชำนาญการใช้ได้เลยนะฮะ ทางที่มาเนี่ย เรียกว่าฝุ่นน้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็เขย่าขยโยกมา พอสมควร แล้วก็ต้องเสียเวลาในการถอดกันชนหน้าออกระหว่างทาง เพราะรถมันเขย่าแรงไปหน่อย มันหลุดออกมาข้างหนึ่ง ใครขับรถขึ้นมาเองก็ดูแลสภาพรถกันด้วยแล้วกัน ระหว่างทางมากอเซโลนะฮะ บนเขาเนี่ยก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะฮะ พอถึงตรงนี้ฮะเป็นทางแยกนะฮะ ก็จะมีเด็กคอยยืนต้อนรับเราโบกไม้โบกมือเซฮัลโหลต้อนรับนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นร้านค้า จะแวะซื้อเสบียงเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะครับ ขับรถใช้โฟร์วีลบ้างไม่ใช้บ้างก็ว่ากันไปนะครับ ตามสภาพของ ภูมิประเทศ พอใกล้ถึงก็จะผ่านชุมชนชาวบ้านกะเหรี่ยงข้างทาง ก็ขับกันระวังหน่อยถนนแคบเด็กๆเล่นข้างทางกันอยู่ พอสักสี่โมงเย็นเราก็มาถึงม่อนเดียวดาย เราใช้เวลาในการขับจากสบเมยมาที่นี่ก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ส่วนที่พักอื่นๆในกอเซโลก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ มาถึงแล้วก็กางเต็นท์จัดเรื่องที่พักให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปสำรวจพื้นที่ของม่อนเดียวดายกัน ลืมบอกไปบนม่อนเดียวดายเนี่ยมีห้องสุขาห้องอาบน้ำที่ล้างจานมีค่าบำรุงสถานที่คนละหนึ่งร้อยบาท มี ไวไฟ นะฮะ แต่ว่าเขาคิดเพิ่มอีก มื้อเย็นก็หมูกระทะนะฮะ แบบง่ายๆ จัดไป ไฮไลท์ทริปนี้คือการดูทะเลหมอกเที่ยงคืนนะครับ ในวันพระจันทร์เกือบเต็มดวง เราขุดภาพด้วย Sony เจ็ด ซี นะฮะ ดัน ไอ เอส โอ สูงๆไป เราได้บรรยากาศและอารมณ์ของเดียวดาย นะฮะ การมาคนเดียวก็ดูเหงาๆ ได้อารมณ์อยู่นะครับ การออกมาถ่ายรูปตอนเที่ยงคืนเนี่ยต้องทำด้วยความเงียบนะครับ เกรงใจชาวบ้านเขา เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน จะออกมาอวยพรให้เรา ชมทะเลหมอกตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสี่ ดีนะครับ ไม่ร้อนนะฮะ ส่วนภาพหลังๆเนี่ยเป็นการขุดด้วย ไอ เอส โอ แสนสอง สว่างยังกับกลางวัน แปลกตาดีใช่ไหมครับ แต่พอเช้าๆตื่นมาอีกทีหนึ่ง วันนี้หมอกยามเช้าดูน้อยไปหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เพราะเมื่อคืนเรารับพลังไปเยอะแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาจัดการทำลายอาหารส่วนที่เหลือ จะได้ไม่ต้องขนกลับนะฮะ อาหารเช้าจัดไปกาแฟขนมปังไข่ดาว ตามด้วยหมูกระทะผัดมาม่าทำไว้กินตอนกลางวัน ก่อนกลับเราก็มาดูรอบๆม่อนเดียวดายกันอีกสักครั้งนะฮะ จะเห็นคนทยอยกันกลับไปบ้างแล้ว รถเต็นท์ต่างๆก็หายไปมากแล้ว นี่เป็นเวลาเก้าโมงนิดๆนะครับ รีบกลับกันคงไปเที่ยวกันที่ไหนต่อได้เวลาเราก็เดินทางกลับสบเมยกันนะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่กบ พี่สาครที่นำพาคนเดียวดายมาเที่ยวสถานที่เดียวดายแห่งนี้ ถ้าเป็นคนรักรถนะฮะ ก็ใช้บริการพี่เขานะฮะ จะจ่ายเดี่ยวหรือเหมาก็ตกลงกันแล้วกันนะฮะ แต่ถ้ารักสนุกบวกความมันก็ขับขึ้นมาเลยนะฮะ กาเซโล ทะเลหมอกสองแผ่นดินมาไม่ลำบากแล้ว ก่อนกลับก็ขอสรุปค่าเดินทางไว้เป็นข้อมูลกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะมาทางแม่เสลียงน่าจะเอ่อเหนื่อยน้อยหน่อยนะฮะ จบแล้วนะครับ กอเซโลนะฮะ แต่ว่าคงได้มาอีกแน่ๆ กอเซโล